คลิปนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องสื่อดังเสียงแตกนะคะ บางสื่อยกให้โชว์น้อง Lisa ดี แต่ว่าบางสื่อก็บอกว่าโชว์นี้แย่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเรามาติดตามกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวในคลิปนี้คงต้องขอมาพูดคุยถึงประเด็นการ ของการวิพากษ์วิจารณ์นะคะ การแสดงโชว์ในงาน MTV ของ Lisa ในคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยละกันนะคะ คือมันก็มี2สื่อดังนะ อย่าง Billboard แล้วก็ New York Post ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การแสดงโชว์ในงาน MTV ของน้อง Lisa ในค่ำคืนวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาเดี๋ยวแอดมินขอไปที่ New York Post กันก่อนนะคะ คือ New York Post เป็นการวิพากษ์วิจารณ์การแสดงของศิลปินดังทั้งหมดที่ขึ้นโชว์ในปีนี้นะ โดยเขามีการพูดถึงโชว์ที่ดีแล้วก็โชว์ที่แย่ นี่คือบทความวิพากษ์วิจารณ์จาก Senior Entertainment Writer คนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าคุณชักอาโน ก็โดยโชว์ที่แย่เนี่ยที่เขายกมาลำดับแรกเลยในบทความคือโชว์จากศิลปินดังนะคะอย่าง Eminem ค่ะ เหตุผลที่เขาบอกว่ามันแย่ เท่าที่ลองแปลดูนะ เหมือนเขาต้องการบอกว่าโชว์มันไม่ว้าวเลยสำหรับการแสดงที่เต็มไปด้วยคนหน้าเหมือนของเขา ซึ่งย้อนไปถึงการแสดงในปี 2000 เพราะว่าปัจจุบันนี้ปี 2024 คือเวที VMA มันต้องการอะไรที่มากกว่านั้น ทีนี้การแสดงที่แย่ต่อมาก็คือการแสดงของน้อง Lisa นะคะ เหตุผลที่เขาบอกก็คือเขาบอกว่าหลังจากที่ได้รับการแนะนำตัวโดย Paris Hilton ไป ที่ยังไม่ลืมใช้วลีเด็ดของเธอคือ That's hot แต่ว่า Lisa กลับไม่เป็นเช่นนั้น เขาใช้ประโยคว่า this K-pop singer was more of a K-flop แล้วก็ที่เจ็บไปกว่านั้นก็คือประโยคท้ายที่เขาทิ้งเอาไว้นะคะว่า that left us all wondering how she even got the invite นั่นก็ทำให้เราทุกคนสงสัยว่าเธอได้รับเชิญมาได้ยังไง คืออันนี้ค่อนข้างแรงนะคะ เขียนแรงมากเลย แรงเกินนะคะ ต้องบอกว่า ลุงชักก็พูดเกินไป เกินไปมากเนาะ คืออย่าใช้คำว่า that left us all อย่าใช้คำว่าแบบ us all เลย เพราะว่าทุกคนคือเขาก็ไม่ได้คิดเหมือนลุงชักไง เดี๋ยวครึ่งหลังแอดมินค่อยพาไปดูสื่อที่เขาชมบ้างนะคะ มีหลายสื่อเหมือนกันที่ชมน้องของเรา แต่ว่าเดี๋ยวขอกลับมาที่ลุงชักก่อนนะคะ เพราะอยากให้ทุกคน ได้ดูแนวคิดในการวิพากษ์วิจารณ์ของเขานะคะว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์การแสดงของแต่ละท่านยังไงแย่ที่3ก็คือโชว์จากคุณแม่เคที่เพอร์รี่ค่ะลุงชักเขาบอกว่ามันค่อนข้างน่าขนลุกเมื่อออร์แลนโดบลูมเนี่ยแนะนำการแสดงของคู่มั่นของตัวเองคือแคที่เพอร์รี่แล้วก็มอบรางวัลให้กับเธอมันทำให้มันให้ความรู้สึกเหมือนการใช้เส้นสายเล็กน้อยแล้วก็ควรจะมีคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อของลูกมาเป็นคนทำหน้าที่นี้แทนบนเวทีรวมถึงการจูบกันยาวๆบนเวทีก็ยิ่งเพิ่มความรู้สึกแปลกๆให้กับคนดูไปอีกเพราะว่าพวกเราไม่ได้ต้องการเห็นสิ่งนั้นแล้วก็มีทิ้งท้ายอีกนะคะว่าโดยรวมแล้วการแสดงของเธอก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนักด้วย แย่ที่4นะคะเขาก็บอกว่าเมแกนเดอะสตาเลียนนะคะลุงชักบอกว่าเธอไม่ควรทำหน้าที่พิธีกรเพราะว่าเธอไม่ได้เป็นพิธีกรที่ดีเท่าไหร่นัก และแม้ว่าเธอจะทำได้ดีกว่านี้เมื่อทำการแสดงแบบผสมผสานแต่ทุกอย่างก็ดูเป็นเมแกนมากเกินที่พวกเราต้องการ อันนี้ก็เป็นการวิจารณ์คนที่4ว่าแย่นะคะ แย่สุดท้ายนะคะก็คือแย่ที่5จากน้องคาเมล่าคาเบโลค่ะลุงชักเขาบอกว่าเธอแสดงราวกับว่าเธอถูกขังอยู่ในกรงซึ่งแทบจะทำให้คุณอยากให้แฟนเก่าของเธอไปที่นั่นแล้วก็ช่วยเธอด้วยการร้องเพลง Señorita นะคะสักหน่อย และนั่นก็คือบทความคอลัมน์วิพากษ์วิจารณ์การแสดงจากลุงชักภายใต้ New York Post นะแต่แน่นอนค่ะว่าในบทความนี้เขาก็มีเขียนชมหลายคนอยู่เหมือนกันอย่างการแสดงของน้องซาบิเรนาคาร์เพนเตอร์นะคะหรือว่าเท็ดดี้สวิมแชปเพลโรนเขาก็บอกว่าเป็นการแสดงที่ดีในปีนี้นะ ไปดูที่บิลบอร์ดกันอีกหนึ่งสื่อค่ะอันนี้เขามาแบบจัดอันดับนะทุกคนจากแย่สุดไปดีสุดโดยน้องของเราเนี่ยก็อยู่ที่ลำดับแรกเลยของแย่สุดนั่นก็คืออันดับที่16ค่ะก็ไปฟังเหตุผลกันหน่อยนะคะเขาบอกว่าสมาชิกวง Blackpink ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเชี่ยวชาญในการเต้นที่ดูเดือดและก็วิชวลที่น่าตื่นตาตื่นใจในอดีตแต่การแสดงเดี่ยวของ Lisa ในงาน VMA ปีนี้กลับรู้สึกเหมือนพลาดไปนิดในเพลง New Woman อาจจะได้พลังมากขึ้นถ้ามีโรซาเลียมาร่วมแสดงด้วยแล้วก็ถ้าเต้นในเพลง Rockstar แม้จะดูดีก็จริงแต่ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นหรือทำให้คนหันมาสนใจมากนักและยิ่งไม่ใช่การแสดงที่จะสะกดสายตาผู้ชมได้อีกด้วยอันนี้ก็คือที่เขาเขียนวิจารณ์มานะคะ ถ้าพูดกันแบบตรงๆทุกคนว่า มันแย่ปะ ทุกคนว่าแย่สุดไหมสมควรได้แบบอันดับสุดท้ายไหม ตอนดูอ่ะแอดมินมีเอะนิดนึงนะคะในเพลง New Woman ที่ไม่ได้เห็นพี่โรซาเลียมาร่วมแสดงแล้วเพลงมันก็จบเร็วมากเหมือนดูการแสดงได้แค่แป๊บเดียวเองอ่ะแล้วก็ตัดมาอีกทีก็เป็นเพลง Rockstar ละ แต่เราก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าการเปิดตัวของ New Woman Move การเต้นตรงเก้าอี้คือดีมาก ดูว้าวอะค่ะ มันดูแบบดูไม่ธรรมดาดี ถ้าจะขัดใจสุดก็คงเป็นแค่การเต้นที่เรายังไม่ได้รับแบบเต็มอิ่มในเพลง New Woman เท่านั้น ส่วน Rockstar ช่วงแรกๆอาจจะดูธรรมดาไปนะคะ ก็จริง แต่ว่าช่วงกลางถึงแบบท้ายๆอะที่น้อง perform กับทีม dance อะมันก็ออกมาดีมากนะ มันดูแบบ powerful แล้วน้องเราก็เต้นออกมาได้โดดเด่นด้วย เราไม่ได้อวยนะคะ ถึงขนาดแบบว่าโชว์น้องเราทำได้ดีที่สุดในงานหรอกค่ะ แต่ว่าจะให้ยอมรับว่าโชว์ออกมาแย่มากที่สุดมันก็คงไม่ใช่อ่ะ เพราะเราไม่เห็นว่ามันเป็นแบบนั้นเลย เอาแหละเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากจนสะกดตาคนดูได้อยู่หมัด แต่สำหรับตัวแอดมินเองการสะกดตาคนดูได้อยู่หมัด ก็มีแค่โชว์เดียวในตำนานนะคะ อย่างปี 2001 I'm a Slave for You โดยคุณแม่บริตนีย์สเปียร์ที่ทำเวทีประหนึ่งอยู่ในป่าดิบชื้นและแบกงูหลามเต้นนะคะ อ่ะอันนั้นว้าวจริง แล้วก็ว้าวที่สุดด้วย ก็มีอันนั้นแหละค่ะ ที่สำหรับตัวแอดมินเองก็เรียกว่าเขาเรียกอะไรอะ สะกดสายตาคนดูได้อยู่หมัดแต่นะ อ่ะทีนี้เมื่อพาไปดูสื่อที่เขาบอกว่าแย่แล้วก็ขอพามาดูสื่อที่ชมน้องเรากันบ้างดีกว่าค่ะ Cosmopolitan ค่ะ เลือก 3 โชว์ที่ดีที่สุดในงานเมื่อคืนก่อนมา แน่นอนว่าเขาให้น้องเราอยู่ในลำดับที่ 2 นะคะ ของโชว์ที่ดีที่สุดนะ เหตุผลที่เขาบอกมาก็คือว่า Lisa จาก Blackpink ค่ะได้รับรางวัล Best K-pop จาก VMA ถึง 2 ครั้งแล้ว แล้วจากการแสดงสุดยิ่งใหญ่ของเธอในปีนี้ ใครๆก็คงจะถูกดึงดูดให้มาสนใจในแนวเพลงแบบนี้อย่างแน่นอน การปล่อยผลงานเดี่ยวใหม่ของเธอเต็มไปด้วยเสน่ห์แล้วก็พลัง โดยเฉพาะในเพลง Rockstar แม้ว่าโรซาเลียผู้ร่วมงานในเพลง New Woman จะไม่ได้ขึ้นเวทีร่วมกันกับเธอด้วย แต่ Lisa ก็ยังคงสร้างช่วงเวลาที่น่าจดจำด้วยทีมเต้นในชุดแนว Dominatrix แล้วก็ซุ้มรูปดาวขนาดใหญ่ด้านหลัง แต่ที่ทำให้ทุกคนทึ่งคือการที่เธอเดินอย่างมั่นใจบนแคทวอล์กที่เคลื่อนที่ได้ทั้งหมดด้วยตัวเอง แล้วก็ทำให้เธอยิ่งโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิมไปอีก อ่ะเนี่ยสื่อที่เขาชื่นชมใน part การแสดงของน้องเราก็มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มี โดยที่1นะคะ Cosmopolitan เขาให้การแสดงของน้องซาบีนาคาร์เพนเตอร์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโชว์ที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดในค่ำคืนที่ผ่านมาด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีสื่อดังนะคะ อย่าง The Hollywood Reporter ค่ะ ที่ยกมาหนึ่งบทความเต็มๆให้ Lisa on Stage นะคะ สามารถเพิ่มการแสดงอันทรงพลังในงาน VMA ปีนี้ได้ โดยเขาเล่ารายละเอียดคร่าวๆของโชว์นะ ว่าระหว่างการแสดงสั้นๆของเพลง New Woman เนี่ย ซึ่งปกติจะมีนักร้องแล้วก็นักแต่งเพลงชาวสเปนอย่างโรซาเลียร่วมแสดงด้วย แต่ Lisa ได้แสดงให้เห็นถึงขอบเขตเสียงและความสามารถในการเต้นของเธอ โดยแสดงท่อนหนึ่งของเพลงด้วยการเต้นไปรอบๆเก้าอี้สีแดงที่เข้าชุดกัน จากนั้น Lisa ก็เปลี่ยนมาร้องเพลงฮิตช่วงซัมเมอร์อย่าง Rockstar การแสดงที่เต็มไปด้วยพลังทำให้เวทีสว่างไสวขึ้นอย่างแท้จริง เพราะว่าดาราสาวได้เลือกที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์ไฟเข้าไปด้านหลังเวทีด้วยเห็นป่ะอันนี้เขาก็ชื่นชมนะคะ แล้วก็เขียนบทความหนึ่งให้แบบเต็มๆไปอีก สื่อไหนที่ชมอีกก็มี Teen Vogue ค่ะ ก็ชมนะคะ บอกว่านับตั้งแต่ที่ Lisa แบล็คพิงค์ได้รับการประกาศให้เป็นหนึ่งในผู้แสดงในงาน VMA ประจำปีนี้เนี่ย แฟนๆ แล้วก็นักวิจารณ์ต่างก็ลุ้นจนนั่งไม่ติด เพื่อรอชมการแสดงที่ Lisa มโนบาลและ Lisa มโนบาลจะจัดทำขึ้นนะ ซึ่งเป็นไปตามคาดเธอไม่ได้ทำให้ทุกคนผิดหวัง เมื่อวันที่ 11 กันยาค่ะ 2024 Lisa ได้แสดงเดี่ยวครั้งแรกบนเวทีหลักของ MTV โดยแสดงเพลงเมดเล่ของเธออย่าง Rockstar แล้วก็เพลง New Woman ซึ่งเป็นเพลงที่ร่วมงานกับนักร้องชาวสเปนอย่างโรซาเลีย ก่อนงาน VMA เธอได้แชร์วิดีโอที่นักเต้นของเธอผลัดกันโพสท่าให้กล้อง พร้อมกับเสียงเพลง Rockstar สำหรับการแสดงจริง Lisa ได้ร่วมเต้นกับนักเต้นหลายคนบนเวที ซึ่งทำให้การแสดงในครั้งนี้น่าตื่นเต้นแล้วก็มี choreograph ที่น่าประทับใจ เป็นไงเรื่องความชอบมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลค่ะ แต่ละคนยังคิดไม่เหมือนกันเลยทุกคน แต่เรามั่นใจอย่างหนึ่งนะคะว่าการแสดงของน้องไม่ได้แย่ที่สุดอย่างแน่นอน แอดมินพยายามไปดูหลายๆการแสดงที่ผ่านมาแล้ว บางคนก็แสดงดีจริงนะคะ แบบอลงโกงอลังการอะไรว่ากันไปนะคะ แต่แอดมินมั่นใจว่าน้องเราไม่ได้แย่ที่สุด โดยส่วนตัวนะคะ การที่บิลบอร์ดเขาเขียนวิจารณ์แอดมินไม่ได้ติดอะไรนะ ถ้าเขาจะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรโดดเด่น หรือทำให้คนหันมาสนใจได้มากนัก แต่ว่าการจัดลำดับอะค่ะไปอยู่ที่สุดท้ายของโชว์ อันนี้แบบรู้สึกว่ามันเกินไปหน่อยนะคะ เพราะเราไม่ได้คิดว่าการแสดงของน้องจะแย่ขนาดนั้น ส่วนลุงชักนะคะของ New York Post อันนี้เขียนแรงไปอะแรงไปมาก แต่ก็นั่นแหละค่ะ เพลงน้องอาจจะไม่ใช่สไตล์ของคุณลุงเขา ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน คือเขาก็เป็นนักวิจารณ์อะเขาก็มีหน้าที่วิจารณ์ไป ก็ให้เขาวิจารณ์ไป เราก็อย่าไปซีเรียสนะคะ ในส่วนของน้องเราเองครั้งนี้ก็ถือว่าเก็บเป็นประสบการณ์เนาะ ก็น้อมรับทั้งแบบคำชมคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆนานาไป คือมองในแง่ดีอะค่ะ มันก็เป็นการบ้านให้น้องแล้วก็ทีมงานได้แบบมีโอกาสสร้างสรรค์เพลง แล้วก็การแสดงต่อๆไปให้มันดียิ่งขึ้น คือถ้าจะมีแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คนชมอย่างเดียวอะมันก็อาจจะไม่ได้เกิดการพัฒนาที่แบบมากขึ้นหรืออะไรอย่างงี้ไง ถ้าเรามองในแง่ดีมุมนี้มันก็ต่อไปก็อาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะ ได้มีการคิดมากขึ้นว่าจะทำยังไงให้มันแบบดีกว่านี้อะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าถามแอดมินเองโชว์นี้ไม่ได้แย่ เรามีความรู้สึกว่าเราชอบด้วยซ้ำนะ อย่างที่บอกว่าไปยังยืนยันนะคะ ในคลิปก่อนหน้าว่าเราภาคภูมิใจที่น้องสามารถขึ้นแสดงเวทีเดี่ยวเวทีใหญ่แล้วทำออกมาได้ดีขนาดนี้ ก็ถือว่าน้องทำได้ดีตามมาตรฐานของตัวน้องเองเลยค่ะ ถึงบอกไงว่า performance ไม่ drop นะ ไม่เคย drop เพียงแต่ว่าฝั่งนู้นเขาอาจจะมองว่าเขาเคยเห็นอะไรแบบนี้จากตัว Lisa มาบ่อยแล้วหรือเปล่า และมันไม่ได้มีอะไรใหม่จนทำให้เขารู้สึกว้าวอะเขาก็อาจจะหมายถึงแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่เราก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ถือว่าครั้งนี้อย่างที่บอกว่ามันคือประสบการณ์ที่ดีนั่นแหละที่จะเก็บเอาไปนะคะ เพื่อพัฒนาในโชว์ต่อๆไปให้มากขึ้น เดี๋ยวงานหน้าก็มีมาอีกทุกคน เอาจริงๆแบบน้องเราก็มาไกลแล้วค่ะ เกินมาตรฐานในระดับ K-POP ไปแล้ว แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละค่ะว่าก็พอเวลาน้องเลือกก้าวมาอยู่ในระดับโลก แล้วก็ขึ้นแสดงเดี่ยวในเวทีที่แบบมันใหญ่ขนาดนี้นะ คือน้องก็อาจจะต้องเพิ่มความว้าว แล้วก็ความโดดเด่นในด้านต่างๆให้มากขึ้น ก็เท่านั้นนะคะอะยังไงก็พวกเราคอยเป็นกำลังใจให้น้องกันดีกว่าเนอะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลค่ะ ที่แอดมินเอามาฝากไว้ในคลิปนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าจ้ะ